จารย์แม็กเขามีผลงานชื่อความสบายใจใช่ไหม อันนี้คือ ความเมื่อย ค้นพบนวัตกรรมใหม่ในการนวดมือนะคะ เพราะว่า ใช้มือเยอะแล้วก็มือเกร็งนะคะ <laughs> ในขณะที่พยายามแกะ ดินเหนียวออกจากเสียมมหัศจรรย์นะคะ ก็ได้ค้นพบว่า การที่เรา ปั้นดินเนี่ย มันก็ผ่อนคลายดีเหมือนกันนะคะ ถ่ายประจุลบออกจากมือพะนะ ไม่รู้อะแต่ว่ารู้สึกว่ารู้สึก ดีเหมือนได้ผ่อนคลายมืออะค่ะ ได้บริหารมือด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับเด็กเหมือนกัน เนี่ย <laughs> ทำงานเลเบอร์ไปก็คิดกิจกรรมไปเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมดีๆทุกอย่างที่ลิ่งคิดขึ้นได้เนี่ย ส่วนใหญ่เกิดมาจากการที่ขุดดินปลูกต้นไม้นี่แหละ <laughs> รดน้ำต้นไม้อยู่ปลูกต้นไม้ดู ความเจริญเติบโตของต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะ มีกิจกรรมผุดขึ้นมาในหัว ซึ่ง ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เด็กๆ รู้สึกสนุกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็จุดประกายอะไรบางอย่างในชีวิตพวกเขาด้วย นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปเป็นกิจกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งขอคิดดูก่อน ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราไปตั้งหน้าตั้งตาคิด คิดให้หัวแตกก็คิดไม่ออก แต่ถ้าเราปล่อยใจให้มันสบายๆ ทำในสิ่งที่ เราชอบทำ ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดอาการปิ๊งแวบขึ้นมาเอง อันนี้มาจากตอนที่ทำวิทยานิพนธ์นะคะ ก็คือ โอ้โห นั่งคิดหัวแทบแตกไม่ได้ แต่พอได้ไปเดินเล่นสักนิดนึง ความคิดไหลเข้ามา อาบน้ำอยู่ความคิดไหลเข้ามานะคะ ช่วงนั้นแขนก็จะลายนิดนึงนะคะ คือ จะใช้คิดเวลาได้ไอเดียอะไรออกมาก็จะจดไว้ที่แขนนะ <laughs> เพราะว่าจะให้มาพกกระดาษไว้ตลอดเวลาก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่สามารถเขียนลงได้เสมอก็คือ แขนขาและร่างกายของเรานะคะ <laughs> ช่วงนั้นก็จะ มี รอยสักแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ รอยสักชั่วคราวแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ก็ถือว่า มันเป็น อุปกรณ์ที่แฮนดี้มากๆนะคะ <laughs> อยู่ติดตัวตลอดเวลานะคะ ซึ่ง มันก็เหมาะเวลาที่เราแบบมีความคิดขึ้นมาในสถานที่ที่แบบมันไม่ควรจะคิดได้ แต่มันก็ดันคิดได้อะไรเงี้ยนะคะ เช่นอาบน้ำอยู่คิดได้เงี้ย <laughs> จะให้วิ่งออกมาเอากระดาษมันก็ลืมแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยรีบจดเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลายนิ้วมือมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ระหว่างที่นั่งพักก็แกะไอ้นี่ไปด้วยนะคะ จะได้ไม่หนักมาก เพราะว่าไม่อยากจะใช้ข้อมือเยอะ เพราะว่ามันปวดข้อมือ แต่ถ้าปลูกกล้วยเสร็จก็จะ ไปให้หมอนวดจัดการสักนิดนึงนะคะ อาจจะไปสิรินธรไป ให้พี่กอบนวดแล้วก็ ให้คุณหมอแผนจีนฝังเข็มให้นะคะ ไม่ได้จะประดิษฐ์อะไรนะคะ คือนวดมือตัวเอง ผ่อนคลายดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาว่าจำได้คุ้นๆว่าการสัมผัสดินสัมผัสโคลนอะไรพวกเนี้ย การเดินย่ำโคลน มันมีประโยชน์อะไรบางอย่างนี่แหละเกี่ยวกับ ระบบต่างๆในร่างกาย เดี๋ยวลองไปศึกษาดูค่ะ ตอนนี้เอาตัวรอดไป ชั่วคราวก่อนก็คือเมื่อยอุ้งมือนะคะ ก็เลยนวดดินนะคะ ซึ่งดีขึ้นนะคะ เรานวดดินดินนวดเรานะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นโบราณวัตถุนะคะ คือ ก้อนดินที่เกิดขึ้นจากการที่ นั่งพักขณะ พยายามปลูกกล้วย100ต้นนะคะ พยายามขุดหลุมปลูกกล้วย100ต้น ก็จะได้ก้อนดิน แบบนี้มานะคะ เหมือน พวก ไอ้รูปปั้นที่วัดพระแก้วอะค่ะ เคยไปตามอาจารย์หม่อม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การท่องเที่ยว ท่านบอกว่าจริงๆไอ้ตุ๊กตาพวกนั้นอะที่สวยๆที่เรามองเห็นกันอะจริงๆมันไม่ได้มีหน้าที่อะไรนะ นอกจากถ่วงเรือ <laughs> แต่ว่าไหนๆก็จะถ่วงเรือแล้วก็ทำให้มันสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆคือเอาไว้ถ่วงเรือไม่ให้มันโคลงเคลงพะนะ ก็แล้วพอมาถึงขนสินค้ามาถึงฝั่งปุ๊บก็ เอาตุ๊กตาลงไปด้วยเลย มันก็เลยได้มาอย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน โบราณวัตถุบางอย่าง ที่ คนรุ่นหลังจะมาสงสัยว่ามันคืออะไร หมอมันคือดาริ่งนวดมือตัวเองนะคะ <laughs> ตอนนี้เริ่มดีขึ้นดีขึ้นจริงๆนะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดใครเมื่อยมือนะคะ แนะนำไปหาดินเหนียวมาค่ะ อย่างเงี้ย แล้วมันดีกว่าไอ้สควิชชี่อีกนะสควิชชี่คือไอ้ตัวฟองน้ำที่เขาต้องสั่งซื้อมา แล้วก็เอามา แบบมาบีบๆอ่ะ อันนี้มันแบบ มันได้อารมณ์กว่าจริงๆนะ เดี๋ยววันหลังชวนกันดั้มมา ปั้นดินแถวนี้ดีกว่า เนี่ยดินเหนียวของเรามันดีมากเลยอะดูสิ เนื้อเนียนมาก ดู เนื้อดีมากเลยอะดินเหนียวบ้านเรา แสดงว่าจะต้อง บรรจุ กิจกรรมปั้นดินลงไปใน กิจกรรมของสวน Gade Ra-Da ด้วยนะคะเพราะว่าเรามีวัตถุดิบชั้นดีมากๆอะ่ะ จำได้ว่า ตอนสมัยไปเรียนปั้นดินกับครูอุ๋ม เห็นครูอุ๋มบอกว่าต้องไปสั่งซื้อ ดินเหนียวมาจากนู้นอุบลรัตน์หรือน้ำพองอะไรสักอย่างนี่ดูสิ สุดยอดอะ่ะ ดินเรามันดีจริงๆของเรามันแด อันนี้คือนวดมือนะนวดฝ่ามือตัวเอง นี่นวดอุ้งมือ นี่ถ้าไม่เกรงใจจะตบหน้าตัวเองด้วยนะ มันอารมณ์หนึบๆเหมือนน้ำตบอะค่ะ อันนี้เขาเรียกดินตบ ตรงนี้มีปัญหาตรง เนินตรงนี้นะคะก็จะ คือ แหมนั่งมองศาลาตัวเองมันช่างสวยงามเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณน้องแขก และทีมงานช่างเอกนะคะที่ ช่วยรังสรรค์ศาลา ประชาคมที่สวยงามมากๆนะคะศาลานี้มันน่าจะมีประโยชน์ต่อ มวลชนได้เยอะแยะเลยแหละ นี่ค่ะ จะทำเหมือนไอ้ถ้ำพญานครหรืออะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าพวกนักท่องเที่ยวอ่ะชอบเอาหินมา กอง <laughs> เทินขึ้นมานะคะแบบไม่มีเหตุผลนะคะทำตามๆกันนะต่อไปที่นี่อาจจะแบบมีไอ้นี่กองอยู่ ฉันมาที่นี่แล้ว <laughs> แต่ว่ามันก็คงจะไม่เหมือนหินเพราะว่า มันก็จะ ละลายไปถ้าเกิดว่าฝนตกนะคะ นี่คือไม่ได้ตั้งใจปั้นนะ <laughs> นวดเมื่อยตรงไหนก็นวดกดลงไป เนี่ยเขาอุ้งมือกดไปเผื่อมันจะหายเมื่อยนะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าประโยชน์ของการ ปั้นดินเหนียวเนี่ย มันคืออะไรนะคะคิดว่ามันต้องมีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะไปดู อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกไว้ด้วยนะว่า ดินเดิมของ สวน Gade Ra-Da ก็คือดินเหนียว มากๆเหนียวหนักมากนะคะ เดี๋ยวเราก็คอยดูกันว่าหลังปลูกต้นไม้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ดินจะมีการปรับสภาพยังไงนะคะมันจะดีขึ้นได้ยังไง แต่อย่างที่บอกค่ะว่า เราจะเน้นปลูกต้นไม้ที่เป็นลูกชาวบ้านไม่ใช่ลูกคุณหนู ก็คือต้นไม้ที่มันสามารถที่จะเติบโตได้ในทุก สถานการณ์ <laughs> ทุกสถานที่นะคะ แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้พอสมควรนะคะ ก็คือเราจะดูแลให้แหละช่วงแรกๆแรกๆคือประมาณ <laughs> วันสองวัน ไอโซนใต้สายไฟอ่ะตอนนี้ก็เลิกดูแลแล้วนะคะ พอฝนตกมา2 ครั้งปุ๊บสบายใจแล้วค่ะ ไม่ดูแล้วค่ะ <laughs> ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเด็กๆได้มาทำเห็นไหมคะ ค่อยๆใช้มือ กด ให้มัน เรียบ เสมอกัน โดยที่ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ จะได้อยู่กับตัวเอง ช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเองเป็นช่วงเวลาที่ มีคุณค่ามากๆ เพราะว่า มัน นอกจากจะมีไอเดียดีๆผุดออกมาแล้วเนี่ย สมองเรายังได้ ปล่อยว่างทำให้ เหมือนกับ ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่เรา ได้รับมาจากการที่เราไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเจอคนหลากหลายมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คิดว่ามันดีอะค่ะ ก็ อยากให้ลองกันดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จะติดใจเนาะ บางคนอะโอ้ยอยู่กับตัวเองไม่ได้มันเหงา แต่พอได้ลองอยู่กับตัวเองปุ๊บ ติดใจนะคะ ผลงานจากความเมื่อยนะคะ อันแม่เขามีผลงานชื่อความสบายใจใช่ไหม อันนี้คือ ความเมื่อย